เขตอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเนาะครับ ตอนนี้ก็มาแวะ ไหว้ ขอพรศาลหลักเมืองประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ วงเวียน ตะแลงแกงนะครับ ก็จะเป็นวงเวียน รับประหารนักโทษ สมัยอยุธยานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับก็ แวะ มาที่ ศาลหลักเมืองก่อนนะครับ เพราะว่ามาไหว้ ขอพรนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับ ของศาลหลักเมือง ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อนี้นะครับ วันนี้ครับก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะครับ ที่ได้มีโอกาสเดินทางมา เที่ยวชม แล้วก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศอยู่ที่อยุธยานะครับ ก่อนที่ จะเดินทางไป ไหว้พระครับอยู่ที่วัด ธรรมิการามนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก ศาลหลักเมืองนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณ รอบๆที่อยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะเป็น บรรยากาศของการเดินทางมาเที่ยวชมครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ด้านพูนนะครับก็จะเป็นวัดพระรามนะครับ ที่เห็นยอดพระปรางทางพูนนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ช้างนะครับที่ มีนักท่องเที่ยวครับที่ได้ นั่งชมบรรยากาศ ความสวยงามเขตอุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ Hi Hello ครับก็จะมีฝรั่งนะครับเพิ่น ทักทายนะครับเพิ่นพูดสีขาวนะครับ ก็ทักทายสวัสดีครับนะ ก็ <laughs> ทักทาย จักเว้าถึกบ่เนาะครับเมื่อกี้เนาะ <laughs> ครับ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ด้านหน้า ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ซื้อแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่แถว ศาลหลักเมืองครับอยุธยานะครับ ก็ได้มา ไหว้ศาลหลักเมืองอยุธยานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับวันนี้ครับที่เดินทางมา ท่องเที่ยวเที่ยวชมโบราณสถานนะครับ ที่อยู่ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ ครับของพี่น้องชาวบ้านครับที่ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่ อยุธยานะครับ ครับมื้อนี้ครับก็จะพาพี่น้องครับไปเที่ยวชมบรรยากาศอยู่สามที่เนาะครับมื้อนี้ครับก็จะไปที่วัดหน้าเมรุและก็วัดธรรมิกราชนะครับ ก็จะเป็นสถานที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศของลานช้างครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดหน้าเมรุและก็วัดธรรมิกราชนะครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ครับก็จะพา
ตรงนี้ครับก็จะเป็น
พี่น้องครับ เดินทางไปที่วัดนาเมรุนะครับ
ลานช้าง
แล้วก็สถานที่อีกแห่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นวัดธรรมิกราชครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ บริเวณสถานที่อุทยานเขตประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก่อน
บรรยากาศนักท่องเที่ยว มาต่อคิวครับ
มาชมบรรยากาศตามทางนะครับ พี่น้อง
ก็มาชมการแสดงลานช้าง
สถานที่ต่อไปครับ ก็จะพาพี่น้องครับ ไปที่วัดนาเมรุนะครับ มาถึงสี่แยกนี่ครับ จากศาลหลักเมืองมาครับ ก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะวิ่งไปตามถนนเลียบคลองนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางวัดนาเมรุ แล้วก็จะพาพี่น้องครับไปอีกวัดหนึ่งครับ ก็จะเป็นวัดธรรมิกราชนะครับ ก็จะเป็นวัดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
แม่
สำหรับสถานที่ที่สองของมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดนาเมรุนะครับ ก็จะเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับวัดเอ่อเขตอุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็ข้ามคลองมาก็มาฮอดเลยนะครับ ก็จะเป็นวัดที่สวยงามนะครับ เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยอยุธยานะครับ มื้อนี้ครับก็เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเบิ่งคนมาหลายนะครับ มาเฮ็ดบุญนะครับ หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ ครับก็จะเป็นบรรยากาศของพี่น้องที่เพิ่นได้มากราบไหว้พระขอพรด้านหน้า วัดนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง ขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่กราบไหว้พระประธานอยู่ด้านบนครับ วัดแห่งนี้ครับก็จะมีความสำคัญในอดีตครับ ก็จะเป็น สถานที่ ทำสงบศึก ระหว่าง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิและก็ พระเจ้าบุเรงนองของพม่านะครับ ก็ได้มีการทำสัญญาสงบศึกเมื่อ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยหกครับ ก็จะเป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ครับที่ได้ทำการสงบศึก ในช่วงนั้นนะครับ สำหรับวัดแห่งนี้ครับก็จะเป็นวัดที่ ไม่ถูกพม่าเผานะครับ ก็จะเป็นวัดแห่งเดียว ครับ ก็จะเป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ ก็จะเป็นวัดที่ ได้ทำการสงบศึกและก็ทำสัญญาสงบศึกระหว่างพระเจ้าบุเรงนองกับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาในช่วงพศสองพันสามร้อยสามนะครับ ในช่วงยุคสมัยของ เอ่อสมเด็จ เอ่อ ในช่วงสมัยของเจ้าอลองพญาครับ ได้นำทัพมาตีกรุงศรีอีกครั้งครับ ก็ได้นำปืนใหญ่มาตั้งไว้หน้าวัดแห่งนี้นะครับ ได้ทำการจุดปืนใหญ่ครับ แต่ก็ปืนใหญ่ได้ อุดตันแตกครับ ก็ สะเก็ด โดน พระหัตถ์ของ พระเจ้าอลองพญานะครับ จนบาดเจ็บนะครับ จน ถอยทัพกลับในที่สุด แล้วก็ได้เสีย พระชนต่อมาภายหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดที่มีประวัติ ความเป็นมาในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมและก็ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่วัด นาพระเมรุนะครับสำหรับ วัดธรรมิกราชนะครับ ก็ขอไว้ อี พี หน้าครับ ก็จะเป็นคลิปยาวครับ ก็ ไว้เป็น อี พี หน้านะครับ พี่น้องก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้เข้ามาติดตามรับชมทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปหน้าโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ พี่น้องสำหรับมินิวันขุขันธ์ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ